สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ตื่นเช้ามาไปทำงานอีกแล้วจ้ามื้อนี้วัน อังคารเนาะจ้า หิมะตกมา4มื้อนี่ล่ะจ้าตั้งแต่วันเสาร์เนาะจนฮอดมื้อนี้มันยังบ่หยุดตกเด้พี่น้อง มันสิหยุดอยู่ช่วงกลางคืนนี่ตอนเช้ามามันก็ตกลงมาอีกแล้วมื้อนี้วันที่4แล้วเนาะ มื้อนี้ วันที่28เนาะมันตกตั้งแต่มื้อวันเสาร์แหม จนป่านนี้แหม มึงเนี่ยขาวๆไปหมดเลย มื้อนี้ก็น่าสิตกทั้งวันอีกนะเมื่อวานนี่ตกทั้งวันเลย มึงเนี่ย เมื่อคืนนี่มันก็ตกอยู่แต่บ่แห้งแล้วมันก็หยุดไปมันก็มาตกตอนก่อนสิแจ้งบ่ ดูเราต้องมากวาดหิมะออก ใต้หิมะเนี่ยบนรถเนี่ยใต้หิมะเป็นน้ำแข็งนะคะต้องมาขูดน้ำแข็งออกอีกทีนึง โอ้ยหนาวพี่น้องถุงมือก็บ่ได้ใส่ว่านี่ นึกว่ามันจะไม่หนาเพราะเมื่อคืนเราก่อนเรากลับเลิกงานมาเราก็กวาดแล้วเนาะทีหนึ่งเราก็ปัดออกแล้วนะ เอาไปตื่นเช้ามาเต็มอีกแล้ว นี่แหละพี่น้องชีวิตเมืองหนาวก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเบิ่งเนี่ยครึ่งแข้งยายพรเลยนะ หิมะอยู่ข้างรถเนี่ย <laughs> โอ้ย จะแม่นเนาะ ปกติมันหมดเลยเด้วันที่30ดอกไม้ก็ออกบานแล้วเด้ เพราะว่าบางปีอ่ะอยู่สต็อกโฮล์มอ่ะดอกซากุระ จะบานแล้ววันที่30อ่ะ ปีนี้บางแน่สิ30แล้ว28แล้ว วันที่28แล้ว หิมะยังเต็มอยู่ โอ้ยเนาะ มันเข้าหน้าร้อนแล้วเด้พี่น้องเพราะว่าเมื่อวันเสาร์ก็เปลี่ยนนาฬิกาเป็นแบบว่า อันเร็วขึ้นชั่วโมงหนึ่งแล้วแม่นบ่ ตอนนี้มันเปลี่ยนเข้าอันเวลาเปลี่ยนเข้าฤดูร้อนแล้วจ้ะ เปลี่ยนขึ้นมาเป็นชั่วโมงหนึ่งแล้ว เป็นเหลือ5ชั่วโมงเนาะคันกลับเมืองไทยอ่ะห่างเมืองไทย เมืองไทยเร็วกว่า5ชั่วโมงแล้วตอนนี้มาเดือนที่แล้วเมืองไทยเร็วกว่า6ชั่วโมง หิมะก็ยังเต็มอยู่ เนี่ยเห็นบ่เฮากวาดหิมะแล้วเฮาก็มาขูดกระจกออก ขูดน้ำแข็งออกอีกชั้นหนึ่ง นี่แหละพี่น้อง เฮาต้องลงมาก่อนเวลาเด้นี่ปกติยายพรสิออกจากบ้าน 7:40 เนาะ มื้อนี้ก็ลงมาก่อน ก่อน 10 นาที 20 นาที เพื่อที่สิมากวาดหิมะออกจากรถนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ รถเพื่อนบ้าน ขาวเต็มไปหมดเลย โอ้ย แต่เงือดหลาย โลกมันแปรปรวนเนาะพี่น้อง มันก็เลยเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะ ขูดทุกมื้อบัดนี้ เห็นอันพยากรณ์เพิ่นว่า รู้สึกว่าจะตกถึงวันอาทิตย์น่ะ วันจันทร์ก็จะมีฝนตกอะไรประมาณนี้แหละ นี่พี่น้องแล้วเบิ่งแหน่ ต้นสนข้างทางนี่แหม เต็มไปด้วยหิมะ โอ้ยเนาะ คักแน่ก็ยังว่า ตะเว็นก็อยากออกมาอยู่นี่ มันออกมาบ่ได้ มันคาหิมะ เห็นบ่ โผล่ๆ ออกมาอยู่แต่โผล่บ่ได้ เพราะว่าหิมะมันลงตลอดเวลาจ้ะ มันก็เลยเป็นแบบบังเนาะ คือฝนตกบ้านเฮาประมาณนั้นล่ะมั้ง โอ้ย ทุกคนก็เดินทางไปทำงานนะคะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง ชีวิตเมืองนอกกันนี่ล่ะ หนาวปานใดก็ต้องไป ฮ้อนปานใดก็ต้องไป <laughs> บ้านเฮาก็ได้เนาะ อยู่ไสก็ทำงานคือกันเบิด แต่ว่าอากาศนี่ล่ะ แตกต่างกันเหลือเกิน มื้อนี้ออกเช้าแน่ รถก็เลยบ่ค่อยติดนี่ โอ้ย พี่น้อง แล้วเบิ่งข้างซ้ายมือยายพร หมุ่นอุ้ยปุ้ยเลย รถลงข้างทาง โอ้ย แต่เสียดายเนาะ แต่สงสารคนขับ จักเป็นจั่งใดนะ สงสัยลงเมื่อคืนเด้อ ตอนพวกยายพรเลิกงานมา อัน 3 ทุ่มกว่ายังบ่ทันเห็นนะ แสดงว่าดึกกว่านั้นหรือตอนเช้าเด้อนี่ โอ้ยเนาะ ขับรถต้องระวังจ้ะ เพราะถนนมันลื่น ขับเร็วไม่ได้ ตรงนั้นมันเป็นวงเวียนไง ถ้าคือขับเร็วเนี่ย ถนนลื่นก็จะลงคลองไปเลย มันมีคลองอยู่ข้างๆ นี่แหละเนาะ พี่น้องเอ้ย ขับรถไปไสต้องระวัง ระวัง มันจ่มมาหลายแล้ว ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ